ถ้ามันไม่เซตมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นมันก็เรียกเรตติ้งไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่ญี่ปุ่นมีทำเป็นแบบว่าจริงจังเลยมาตรวัดของคำว่าจิตแข็งอะไรเป็นมาตรวัดกันแน่เคสนั้นคืนเดียวครับ ชื่อปิยวัฒน์แก้วศิริครับทำอาชีพรับจ้างนอนพิสูจน์ผีครับอาชีพหลักคือเป็นศิลปิน abstract ครับ ผมไปอ่านเจอข่าวที่เขามีคนมาผูกคอตายที่หอพักเนี้ยแล้วเจ้าของหอเขาก็บ่นแบบว่าเดือดร้อนคนที่จะมาเช่าอยู่ต่ออะไรเงี้ยครับตอนที่ผมคิดขึ้นมาผมยังไม่รู้ว่าที่ญี่ปุ่นมีทำเป็นแบบว่าจริงจังเลยทำแบบรายได้ดีนะครับที่ญี่ปุ่นผมก็คิดว่าเฮ้ยมันยังไม่มีคนทำนี่หว่าที่แบบรับจ้างนอนพิสูจน์ผีแบบว่าตามสถานที่ที่แบบที่คนเขาเดือดร้อนที่แบบเป็นปล่อยให้เช่า หรือจะขายบ้านหรือเป็นซื้อบ้านอะไรเงี้ยครับทำสำหรับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆไม่ได้แบบว่าเป้าประสงค์ไม่ได้จะแบบไปลบหลู่สถานที่ครับ ถ้ามีลูกค้าทักมาดีลงานแล้วก็จะขอหลักฐานที่แบบว่าแสดงว่าเขาเป็นผู้เดือดร้อนจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแสดงความเป็นเจ้าบ้านหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่จะขายบ้านหรือแสดงความเป็นผู้เช่าที่จะไปเช่าบ้านอะไรเงี้ยครับจะขอดูว่าเป็นจริงไหมแล้วก็จะขอ location เพื่อที่จะไปสำรวจสถานที่ก่อนแล้วก็มาคำนวณ rate ราคาค่าดำเนินการต่างๆค่าน้ำมันค่า service ค่า survey อะไรเงี้ยครับจะไม่รวมอยู่ในค่าจ้างนะครับค่าจ้างก็จะเป็น 1,200 ต่อ 24 ชั่วโมงครับ1วันแล้วถ้าโอเคตกลงก็เราก็จะนัดวันกับเจ้าของบ้านแล้วก็เข้าไปนอนแล้วก็จะมีกล้องตั้งถ่ายตัวผมไว้แล้วก็อีกกล้องนึงก็จะตั้งถ่ายสถานที่รอบๆเอาไปให้เจ้าของบ้านเขาดูตอนเสร็จงานแล้วครับ เป็นการันตีแต่ว่าจะเป็นความลับนะครับไม่เปิดเผยถ้าหากลูกค้าเขาไม่อยากให้เปิดเผยเงี้ยครับส่วนถ้า เจ้าของบ้านเขาร้องเรียนว่าเอ้ยยังเจอผีอยู่นะหรืออะไรอย่างนี้นะเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะไป นอนเคลมให้ฟรีเลย อีกคืนสองคืนเลยแล้วแต่เจ้าของบ้านจะชอบจะพอใจเลยครับ เอาแบบว่าเอาให้มั่นใจว่าไม่มีจริงๆอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ต้องการ request มาว่าจะให้ท้าทายหรือว่าจะให้แบบให้ออกมาเงี้ยถ้าเขา request มาผมก็ทำให้ได้นะแต่ถ้าเขาไม่ request ผมก็ไม่รู้จะเรียกไปทำไมเพราะว่าเรียกไปมันก็ไม่มาอยู่ดีครับถ้าเขาอยากมาจริงผมว่าเขาต้องมาหาผมแล้วล่ะเพราะว่าผมว่าผมกวนตีนพอสมควรนะครับ <laughs> เคสล่าสุดเนี่ยไปเป็นบ้านทรงไทยโบราณนะครับไปแล้วกำนันเขาก็ยืนอยู่แต่หน้าบ้านเขาไม่กล้าเข้าบ้านให้กุญแจเราก็ต้องเดินเข้าไปไขเองแล้วก็พากำนันพาขายเข้าไปดูข้างในเคลียร์ของกวาดขี้นกอะไรเงี้ยครับเคสนั้นคนป่วยเป็นมะเร็งตายแบบอยู่คนเดียวในบ้านนะครับเขาก็เลยขายไม่ได้เจ้าของบ้านครับ เพราะว่าคนแถวนั้นเขาผ่านมาเขาบอกว่าเขาเห็น คนใส่ชุดขาวอยู่ในบ้านทุกวันเลยอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีคนผ่านเลยนะแถวนั้นก็ไม่ได้เชิงท้าทายก็แค่แบบว่า ไปนอนเตียงที่เขาตายหรือว่าไปยืนในจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเอ้ยเจออยู่ตำแหน่งนี้นะชอบมาอยู่ตำแหน่งนี้นะเราก็จะไปนั่งเฝ้านั่งเล่นจะมาไหมอะไรเงี้ยเพราะมันมีเวลานานทั้งคืนเนี่ยผมก็เดินวนอยู่ในบ้านทำอะไรผมไปเล่นโทรศัพท์วันรุ่งขึ้นผมก็ส่งงานไปทางอีเมลให้ทางลูกค้าอะไรเงี้ยครับเคสนั้นคืนเดียวครับ 8,000 ก็ เดือนเดือนหนึ่งก็มีเคสสองเคสเคสเดียวเงี้ยครับก็ถือว่าบุญแล้วก็ประมาณที่มากสุดก็ 8,000 ครับ ผมแอนตี้กับการจัดฉากการเตรียมการอะไรครับทุกช่องใน YouTube เลยผมรู้หมดนะ ว่าแบบทำอะไรไว้เพราะผมอยู่วงการนี้มานานเซตครับเซตแน่นอน 100% ถ้าไม่เซตมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นมันก็เรียกเรตติ้งไม่ได้ใช่ไหมครับคนไทยมันชอบเสพอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็เลยต้องแบบเอ้ยเอะอะอีอะไหนอะไรเงี้ยเอ้ยเสียงอะไรอะไรเงี้ย ผมไม่เตรียมอ่ะผม real อ่ะผม real ๆเลยครับ อันเนี้ยผมโดนทักมาเยอะแล้วก็ผมก็มีคำถามต่อที่ว่าแล้วมาตรวัดของคำว่าจิตแข็งคนนี้จิตแข็งขนาดเลเวลไหนถึงจะแบบว่าเห็นหรือจะแบบว่าไม่เห็นอะไรเป็นมาตรวัดกันแน่ผมเชื่อในวิทยาศาสตร์ไงมันต้องมีแบบมาตรวัดที่จะแบบว่าเฮ้ยคนนี้มีจิตอ่อนนะเลเวลแค่1นะถึงจะเจอได้นะผมก็เลยคิดว่ามันเป็นจินตนาการของคนเรามากกว่าแต่ก็แบบว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนความเชื่อเมื่อพิสูจน์ได้ว่ามีไม่ได้แบบว่าปักใจเชื่อว่าไม่มี 100% นะ ก็คือยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ตอนนี้คิดว่าไม่มีแต่ถ้ามีก็พร้อมที่จะเปลี่ยนความเชื่อว่ามีอะไรครับ
ถ้าเจอผีอ่ะสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
ผมก็จะใช้วิธีสันติวิธีก่อนครับแล้วก็เรียกมาคุยเลยปรึกษาเลยครับเข้ามาปรึกษาเลยมีปัญหาอะไรทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ทำไมถึงไม่ไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะชวนเขาออกจากบ้านนี้ไปถ้าเขาชอบอะไรเราก็จะหาให้เขาอะไรเงี้ยครับหรือถ้าเขามาในแนวแบบว่าไต่หลังคามาตะเกียกตะกายมาแบบว่าจูออนมาอย่างนั้นผมก็ต้องใช้ขานำไปก่อนแล้วครับ ก็ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวว่ารั่วแซวว่าเพี้ยนอะไรเงี้ยครับแต่คนที่ไม่ใช่เพื่อนที่แบบติดตามมาจากดูจากรายการต่างๆหรือว่าดูจากเพจอะไรเงี้ยเขาจะชื่นชมมากกว่าครับชื่นชมไอเดียแล้วก็เข้ามาติดตาม Facebook เยอะครับตามงานติดตามผลงานเราด้วยครับแต่ถ้ามาแชทมาถึงเพจมาด่าอะไรเงี้ยยังไม่มีครับจะมีแต่มาชื่นชมกับมาขอไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับมีเยอะมากๆเลยครับมีตั้งแต่หลากหลายอาชีพมากเลยครับวัยรุ่นยันคนตกงานยันนักบินยังมีเลยครับก็ที่จะมาขอทำด้วยนะครับก็มีอาชีพนี้อยู่ในประเทศไทยนะครับถ้าแบบเป็นผู้ที่แบบว่าเดือดร้อนหรือว่าต้องการใช้งานผมอะไรเงี้ยก็เรียกได้ครับขอให้เป็นจริงๆอย่ามาอำกันก็อย่ามาแกล้งกันเพราะว่าโดนแกล้งอำบ่อยครับแกล้งให้ไปอย่างเงี้ยมาลองใจแล้วว่าเรากล้าจริงไหมพอเราขอหลักฐานขออะไรไปก็เงียบหายไป อย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือไปได้ทุกที่เลยไหมคะ
ไปได้หมดแล้วทั่วไทยแล้วครับ เพราะว่า ความจนมันน่ากลัวจริงๆครับน่ากลัวผีเยอะครับจริงความจนเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้ว เพราะทุกอาชีพมีคุณค่าปิยวัฒน์แก้วศิริครับผม